ครับ มื้อนี้เฮาสิมาซ่อมเครื่องดัดเหล็กนะครับ เครื่องดัดเหล็ก 32 มิลนะครับ ตัวนี้ โอ้ รื้อออกมาแล้วมันสุดยอดจริงๆ ครับเนี่ย มันเหมือนกับกองขยะกองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องซ่อมให้มันดีนะครับ เราต้อง อย่างนี้ต้องทำความสะอาดให้ดีๆ นะครับผม เราจะซ่อมกันแบบไหน เรามาฝึกซ่อมกันด้วยกันนะครับ ช่าง เพื่อนช่างและลูกๆ หลานๆ มาซ่อมเครื่องดัดเหล็กรุ่นนี้ 32 มิลครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรารื้อก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าที่แน่ๆ คืออย่างนี้แหละครับ ขยะหนูเก็บไว้นานแล้วมั้งผมว่านี่ครับ คงจะพังหมดแล้วป่านนี้ครับผม ดูครับ มันสุดยอดจริงๆ ครับ เราต้องเก็บให้ดีนะครับ เครื่องดัดเหล็กนี้ เครื่องนี้ก็ประมาณ 32 มิลนี่เกือบแสนนะครับ เครื่องใหม่ แต่เราก็ต้องซ่อมนะครับ เพราะว่ามันกัดจะหมดเลย แต่ราคาซ่อมนี้ <laughs> ยังบอกไม่ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาซ่อมไอ้เครื่องดัดเหล็กนะครับ เครื่องดัดเหล็กอย่างที่ 32 มิลนะครับ มีมอเตอร์สองตัวนะครับ มอเตอร์สองตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัวนะครับ มอเตอร์สองตัวครับ มีเซ็นเซอร์สองตัวนะครับ เซ็นเซอร์นี่ตัวหนึ่งก็ตกเกือบ 3,000 เลยครับเนี่ย ระวังดีๆ นะครับ เก็บดีๆ นะครับ เครื่องดัดเหล็ก แล้วก็คาดอยู่ข้างล่างนะครับ คาดสำหรับไอ้ให้มันดูดจับทำงานนะครับ มันก็แพงนะครับ เก็บดีๆ ครับผม รักษาให้ดีๆ นะครับ ของมันแพงแพง เวลาซ่อมก็แพงครับ มื้อนี้เฮาสิมาซ่อม พาลูกพาหลานซ่อมเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเช็คเบิ่งสายไฟ เช็คหยังเข้าให้เรียบร้อย แล้วเฮาก็สิลองเสียบปลั๊กเสียบหยังเนาะครับเนาะ มันบ่มีหยังนะครับ มีรีเลย์ รีเลย์สองตัวนะครับ มีแมกเนติกตัวหนึ่งเนาะครับผม แล้วก็มีหม้อแปลงนะครับ มันเป็นไฟ เป็นรีเลย์ 24 โวลต์นะครับ บ่ยากนะครับ เฮ็ดคือจั่งรถนี่แหละครับ เฮ็ดจั่งคือจั่งไฟรถ หรือว่าเฮ็ดจั่งคือจั่งไฟอันพวกไอ้นี่แหม พวกลอกพวกหยังคือกันครับผม บ่ต้องย้านครับ เฮ็ดบ่ได้โทรมาหามนต์แสนเด้อครับเด้อ ที่พาบอกครับ ครับ เฮาสิลองให้เบิ่งครับ ใส่แล้วเข้าระบบ รถก็ทำงานเสียงบักดังเลยครับ นี่แหละเซ็นเซอร์นะครับ เอาเหล็กใส่มันก็ดับนะครับ เซ็นเซอร์ใส่ได้อยู่ครับผม เอาเหล็ก แต่ว่าเสียงดังดีครับ